สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บไข่ไปเข้าตู้ฟักกันนะคะ อันนี้ไม่ได้เก็บมาประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ ต้องเก็บเข้าตู้ค่ะ เดี๋ยวเก็บกันเลย นี่นะคะ ไข่ของไก่โรสนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเก็บเข้าตู้ฟักกันค่ะ นี่นะคะ ไข่ของเราได้ไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าตู้กัน ค่ะ ก่อนจะเอาเข้าตู้ฟักไข่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของไข่กันนะคะ ว่าไข่ที่จะเอาเข้าตู้ฟักได้นั้นคือมีลักษณะยังไงนะคะ ไข่นะคะ ลักษณะ อย่างนี้นะคะ คือไม่บิดเบี้ยวนะคะ ไม่ผิดรูปนะคะ แล้วก็ไม่ใบใหญ่มาก เพราะมันจะเป็นไข่แฝดนะคะ ใบใหญ่มาก ไข่ต้องมีอายุไม่เกินเจ็ดวันนะคะ ที่เราเก็บมานะคืออายุไม่เกินเจ็ดวันนะคะ แล้วก็น้ำหนักของไข่ต้องประมาณ สี่สิบห้า กรัมขึ้นไปนะคะ ถึงจะเอาเข้าตู้ฟักได้ ถ้าใบเล็กๆ คือเราจะไม่เอาเข้าตู้ฟักนะคะ เพราะว่าไข่ลูกที่ออกมามันจะไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ก็คือใช้หนึ่งผู้หนึ่งนะคะ หนึ่งต่อห้านะคะ ถึงจะดี นี่นะคะ ลักษณะไข่ อันนี้ที่เราเก็บมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เสร็จแล้วเก็บมาแล้วเราทำยังไงนะคะ เราก็จะเอาไข่นี้มาเขียนวันที่ไว้นะคะ อืม เห็นไหมคะ มันจะมีสองด้าน ด้านป้านนะคะ ตรงนี้คือด้านป้าน อันนี้คือด้านแหลม ไข่เราจะวางลงลักษณะนี้นะคะ ด้านป้านจะอยู่ข้างบนนะคะ ห้ามเอาด้านแหลมขึ้นนะคะ ไม่งั้นไข่จะไม่สามารถฟักออกมาได้นะคะ คือคล้ายๆมันจะไม่มีอากาศหายใจ ต้องเอาด้านป้านนะคะ เสร็จแล้วเราเขียนวันที่นะคะ กำกับไว้ตรงนี้นะคะ เขียนวันที่ไว้ วันนี้วันที่สี่นะคะ สิบเอ็ด อย่างนี้นะคะ คือวันที่สี่เดือนสิบเอ็ดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่เน่านะคะ เราจะนับไปอีก ยี่สิบเอ็ด วันและบวกไปอีกสามวันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะคะ